สวัสดีค่ะ ปรับก่อนป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ เมื่อเรานั่งนานๆเกินกว่า สอง ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นนั่งทำงานหรือนั่งขับรถนะคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกเมื่อยตึงบริเวณคอบ่าไหล่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบำบัดและผ่อนคลายบริเวณคอบ่าไหล่กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เรานั่งในท่าสุขาสนะโพสนะคะ หรือนั่งในท่าที่เราสบาย จะนั่งที่เก้าอี้หรือพื้นก็ได้นะคะ ยืดหลังให้ตรง กำมือแน่นๆ วางมือไว้ใต้คาง หายใจเข้าลึกๆหนีบศอกเข้ามาให้ชิดติดกันแล้วดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้าแล้วยกศอกให้สูงมองต่ำ หายใจเข้ากำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกให้สูงมองต่ำ หายใจเข้ากำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกให้สูงมองต่ำ หายใจเข้ากำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกให้สูงมองต่ำ หายใจเข้ากำมือแน่นๆหนีบศอกให้ชิดติดกันดันคางให้ตึงเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้ายกศอกให้สูงมองต่ำ หายใจเข้าหน้ามองตรงคลายมือเหยียดแขนแนบหูศอกตึงไว้ หายใจออกให้เราพับศอกด้านขวาลงมาช้าๆมือซ้ายจับไว้ที่ศอกขวาดึงศอกเข้ามาให้อยู่ใกล้หู หายใจเข้าลึกๆยืดอกยืดหลังมองตรง ไหล่ตึงแล้วค้างไว้หายใจออกช้าๆห้าลมหายใจเข้าออกนะคะ ค่อยๆคลายสลับข้างค่ะพับศอกด้านซ้ายลงมา มือขวาจับศอกซ้ายดึงศอกเข้ามาให้อยู่ใกล้หู หายใจเข้ายืดอกยืดหลังศอกตึงไหล่ตึงมองตรงหายใจออกค้างไว้ ค้างไว้ห้าลมหายใจเข้าออกช้าๆ ค่อยๆคลายมือขึ้นมาช้าๆ ลดมือวางไว้ด้านข้างหายใจออกยาวๆ หายใจเข้ายืดแขนสองข้างออกไปด้านหน้า ศอกขวาอยู่ด้านบนแขนซ้ายผ่านแขนขวามือชิดติดกันไว้หายใจออก หายใจเข้ายืดแขนขึ้นมาให้ศอกตึงไหล่ตึงเงยหน้ามองที่มือ ตึงแล้วค้างไว้หายใจออกช้าๆ ค้างไว้หายใจเข้าออกห้าลมหายใจ ค่อยๆผ่อนคลายลดมือลดศอกลงมาเหยียดแขนออกไปด้านหน้า ศอกซ้ายอยู่ด้านบนแขนขวาพันแขนซ้ายมือชิดติดกัน หายใจเข้ายืดแขนขึ้นมาให้ศอกตึงไหล่ตึงเงยหน้ามองที่มือ หายใจออกยาวๆช้าๆค้างไว้ห้าลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้เราค่อยๆลดมือลดแขนลงมาแล้วก็จะรู้สึกสบายถึงคอบ่าไหล่แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ จิตแจ่มใสอยู่ในกายที่สมดุลเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ